กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Resident Evil 3 นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขอ รวบรวมของก่อนครับ เพราะว่ารู้สึกว่าช่องในกระเป๋าผมรู้สึกจะน้อยๆแปลกๆเนาะว่าไหม ไปกันเลยครับ
Carlos, it's Jill.
คาร์ลอส
I've restored power to the subway.
นี่จิวนะ ฉันกู้ระบบไฟฟ้าได้แล้ว
Nice going.
เยี่ยม ต่อไประบบ
Next up is the traffic control system.
ควบคุมการจราจรมันน่าอยู่ใน
It should be in the subway company's offices.
สำนักงานของบริษัทการรถไฟ
Right. I think I know the building.
โอเคฉันรู้จักที่นั่นนะ
Really?
อ๋อ เยี่ยม เลย
Way to go, partner.
คู่หูนำหน้าปีเก้า
One step ahead.
Not your partner.
ฉันไม่ใช่คู่หูคุณ <laughs> ยังมีเวลามานั่งเล่นมุกกันเนาะ โอ้โห ไอ้พวกนี้ นี่มันร้ายจริงๆ ก็เจอมันเลย ไปกันเลยครับ มา เฮ้ยโอ้ยตกใจ เอ้ยโอ้ย
Kidding me?
โอ้โห มันยังไม่ตายครับ ตอนต้นเรื่อง บ้าเอ้ย โอเค ห้ามยิงตรงหัวใจมันเนาะ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีน มา ไม่ต้องมาจงมาจับ ไม่ต้องมาจงมาจับ ไม่ต้องมารักฉัน เพราะฉันไม่รัก ใส่กระสุนครับ reload reload ดิ โอ้ มันตันแป๊บเดียวเลยอะเฮ้ย โอเค เฮ้ย หลบไง <laughs> โอ้ย หลบยากเกิน โอ้ย โอ้ย อันนี้อะไรไม่รู้อะ เจ็บเจ็บ เราเจ็บ ฉันเจ็บจังเลย ฉันเจ็บจริงๆนะ ฉันเจ็บจริงๆมันไม่ร่วงจริงเนาะถึกทนนะวะ โอ้โห มันหลบยังไงอะครับผมก็จำไม่ได้ ผมกดมั่วๆเลย ใส่หมด ใส่หมดไม่สนลูกใคร โอเค ร่วงแล้วครับ เพราะว่าเราไปเดี๋ยวครับ มันร่วงแล้ว มันน่าจะน็อกครับ มันน่าจะน็อก น็อกแล้วเราก็ไปเลย อย่าเสียเวลาเลยครับ เชื่อผม เพราะว่าถึงสู้มันไปก็ไร้ประโยชน์ หน้าที่เราคือต้องเดินหน้าต่อไป เฮ้ย หวัดดีหวัดดี หวัดดี โอเค เปลืองกระสุนหน่อยครับ เพราะว่าผม รีบอะรีบ เดี๋ยวมันมา เดี๋ยวมันมา เดี๋ยวมันต้องฟื้นครับ
Carlos!
คาร์ลอสเจ้านั่นยังไม่ตาย
That thing is still alive!
มันตามฉันหน้าฉัน
It's after me!
What?
ว่าไงนะ
Run!
วิ่งเร็วกลับมาที่สถานี
Come back to the station!
ต้องทำให้ระบบควบคุม
Not until I get traffic control online.
การจราจรทำงานก่อน โอเค ทำให้ระบบควบคุมการจราจรทำงาน ปลดล็อกครับ ใช้ โอ้สเปรย์ปฐมพยาบาลของดีอยู่นะของดีอยู่นะ ของดีครับเก็บของไปเลยของไม่จำเป็น เดี๋ยว save ก่อนครับคนเราต้อง save มันจะมาอีกไหมอ่ะผมว่ามันต้องมาอีกแน่นอนเลยไอ้ตัวเนี้ยมัน Mister Egg อะครับ Mister Egg อะ มันคือไอ้ Mister Egg ที่จะต้องตามเราตลอดเวลา เฮ้ยนี่เลยนี่เลยนี่แน่นี่แน่ อยากมีปืนที่แบบยิงกระสุนได้แบบไม่จำกัดผมจะใส่แบบไม่ยั้งเลย เนาะ ปืนกลอะไรเงี้ยไปยังไงอะไปดิไปดิโอ้โหประตูอยู่ตรงนี้ประตูอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมขอ อนุญาตกลับไปเอาของสักนิดนึง เอาดินปืนก่อน แล้วก็ หยิบออกมาหยิบออกมาผสมกันครับ โอเค พอดีผมต้องใช้อ่ะดินปืนอ่ะ ผมขาดของเป็นอย่างมาก สวัสดี สวีดัต ล่วงแล้วครับ ขออนุญาตนะครับซ้ำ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 โอ้ยยังไม่ตายเหรอ โอเคน่าจะแตกนะน่าจะแตกนะ ไอตัวนี้อ่ะ มาซ้ำซ้ำอุ้ย เวรกรรม no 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 โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมึงจะวิ่งมาทำไมแน่จริงจะวิ่งมาดิวะ แน่จริงก็จะวิ่งมาดิเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหเปิดประตูเข้ามาได้ เวรกรรมครับ เวรกรรมโอ้ย ขออนุญาตครับ ฟังเสียง ฟังเสียงก่อนนะครับ โอเค เหมือนมันจะกระโดดหนีหายไปแล้วดนตรีบิวก็ออกไปแล้ว ขออนุญาตนะครับ สำรวจ <laughs> ขออนุญาตสำรวจครับเรียกสำรวจ เดี๋ยวค่อยๆดูครับ โอ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้ยขอนี้ครับนี้ครับผมว่าจะระเบิดปลาแต่ผมว่าผมปลาไม่ทันแน่นอนเลย เพราะฉะนั้น ผมขอเข้าไปในตู้เซฟก่อน ไม่มีที่ใดจะปลอดภัยเท่ากับในตู้เซฟเราแล้วครับ มา มันไปแล้วครับมันไปแล้วครับ รอบนี้ครับผมจะระเบิดปลาเลยนะ ให้ผมยิงผมไม่ไหวอะครับผมก็หลบไม่ค่อยคล่องด้วยอะแล้วก็ยิงไม่แม่นด้วย ปาพร้อมกับไอ้ตัวนี้เลยมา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  มาโอ้โหกล่องร่วงมีกล่องร่วงด้วย ปลดล็อก achievement อะไรไม่รู้ครับ แต่ปลดล็อก แต่ก็ปลดล็อกนะ ดีกว่าไม่ปลดล็อกครับ ไปเลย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  ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเดินทาง สำรวจสำมะโนครัว แถวแถวฝั่งนี้ เปิด ใช้ มีของอะไรบ้างโอ้ยระเบิดอีกลูกนึงโอ้โหบูกับมันได้ต่อนะ น่าจะพอบูต่อได้ครับ แล้วขออนุญาตเปิดเลยนะอันนี้คืออะไรอะ ตรวจสอบ ของดีปะ magazine โอ้โห รวบรวมไปเลยครับนี่ มันจะได้ magazine เพิ่มขึ้นเนาะ ขออนุญาต โอเคครับ น่าจะได้น่าจะได้ เดินทางต่อกันเลยเรา อย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมัน มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับเชื่อผม ขออนุญาตยิงนะโอ้ยแรงมาก โอ้ยยิงไม่โดน โอเคครับ เฮ้ยโอ้ยถัง โอเคครับมันน่าจะน็อกกระยาวขึ้นบนนี้ขึ้นบนนี้
Okay, back.
โอเคโอเคโอเคเรากลับมาที่นี่แล้ว ผมจะเอามาเอาของอันนี้ครับเป็นปืนลูกซองแล้วก็ของอย่างอื่นด้วยที่ผมจะต้องเอา ในนี่เหรอเฮ้ยขอกลับไปเอาปืนลูกซองก่อนปืนลูกซองสำคัญครับถ้าเจอมันผมจะได้ปืนลูกซองยัดหน้ามันเลย ให้มันรู้บ้างว่าใครเป็นใคร เดี๋ยวเราได้เจอกัน เดี๋ยว เราได้เจอกัน มาแล้วครับปืนลูกซอง ได้มาแล้วมาดิมาดิ เฮ้ยของเปิดไข สลอกกรครับ เรียบร้อย โอ้ยยาอีกอันนึงโอ้ยดีนะ แม่ มันจะมาไหมมันจะมาไหม ผมเตรียมทุกอย่างพร้อมครับระเบิด พร้อมใส่มันหมดอะถ้ามันเข้ามารอบนี้มันแตกแน่ครับ มันแตกแน่ เข้ามารอบนี้มันแตกแน่ผมบอกแล้วคำเดียวอะ โอเค
Carlos, I'm in the control room.
คาร์ลอส ฉันอยู่ในห้องควบคุม แล้วทีนี้ยังไงต่อ
Now what?
Nice. Now you gotta plot out a route.
แจ๋ว ทีนี้คุณต้องกำหนดเส้นทาง
Okay, give me a sec.
โอเคขอเวลาแป๊บ บอกว่าเราต้องกำหนดเส้นทางเนาะ เปิด ของดี กระสุนลูกซองก็โอเคครับเรามีลูกซองแล้ว ได้กระสุนลูกซองมาช่วยก็ถือว่าแจ่ม
All right, where are we headed?
เอาละมุ่งหน้าไปไหน
The train is stopped at Redstone Street. We need to reach Foxpark Station.
รถไฟจอดที่ ถนนเลสโตนเราต้องไปถึงสถานี
Can you program that in?
อะไรอ๋อ Fox Plus
Hey, I'm Super Cop. Consider it done.
ให้กำหนดครับเป็นตัวย่อเนาะ R E F A R A S A แล้วก็ F O F O หมายถึง UFO ครับนี่ อันนี้เป็น R A R A 3 โอเคราง3อันนี้ SA แป๊บนึงครับ SA ราง2ใช่ครับ แล้วไงต่อ กด
Please enter a route.
โปรดใช้เส้นทาง อ๋อ นี่ไง
Valid route confirmed.
ยืนยันเส้นทางที่ถูกต้อง
Carlos, it's me.
คาร์ลอสนี่ฉัน
I finished inputting your subway route.
เอง เพิ่งใส่เส้นทาง เสร็จ
Jill, you are amazing.
จิลคุณที่สุดยอดเลย
Tough as nails, too.
แถมยังแข็งแกร่ง สุด ๆรีบกลับไปสถานี
Hurry back to the station.
เร็วเราเตรียม
We'll make sure the subway's ready to depart.
รถไฟให้พร้อมออก ได้ เรามันแข็งแกร่งอยู่แล้ว โอ้โห โคตรแข็งแกร่ง <laughs> แข็งแกร่ง เฮ้ย มันฟื้นได้ยังไงมันตายไปเหรอ เฮ้ย บ้าเอ้ย ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ อ๋อ ต้องยิงตัวครับ ยิงตัวมัน ประหยัดกระสุนครับ ผมรู้วิธีแล้ว
Okay, let's try for headshots.
โอเค มาลองยิงหัวกัน มา เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อยากจะย้ำให้เธอฟังฉัน อยากจะย้ำ แล้วก็อยากจะซ้ำ ซ้ำ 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 โอเค ผมว่าผมต้องรีบไปครับ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ มันอยู่ข้างนอกเนี่ย อุ้ย หนึ่งนัด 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 หนึ่งนัดครับ หนึ่งนัด ยังครับ ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ยังลุกขึ้นมา โอ๊ย เปลืองกระสุน โอเค กระสุนมี33นัด ข้างในนี้รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเนาะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีแล้ว ผมว่าผมออกทางนี้ได้ น่าจะได้นะครับ เนี่ย ไปไงครับ เราต้องเดินทาง เฮ้ย โอ้โห อีกตัวนี้ตัวหนึ่ง อีกตัวนี้ก็ตายแล้วไม่ใช่หรอ โอเคครับ เราต้องย้ำให้เธอฟังฉัน อยากจะย้ำ ตายยัง ยังไม่ตายเหรอ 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 ขออนุญาตไปเลยนะครับ ผมไม่อยากเสียเวลาตรงนี้นานอะผมไม่อยากสู้กับไอ้นั่นด้วย อาจจะรีบไปตู้เซฟถัดไป เพราะเราต้องที่กลับรีบกลับไปที่สถานี ตรงนี้ ไม่มีอะไรครับ สถานที่ที่คุ้นเคยแต่ไม่มีอะไร ไปกันเลยทางนี้แหละครับ ผมคุ้นเคย ผมจำได้ ผมจำได้ ความจำผมดีเหมือนเหยี่ยว โอเค เฮ้ย เสียงอย่างนี้ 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 โอ้ย ใช่จริงๆด้วยครับ โอ้โห หวัดดี เดี๋ยวมึงเจอ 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 ปั๊มโอ้โหเราไปกล่องนึงโอ้โห ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่แบ่งปันข้อมูลนะครับผมฮะ ฮะ ฮะ พี่มีระเบิดนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอเคใช้อันนี้ ตัดครับผมจะรีบเก็บของอันนี้แล้วผมจะรีบไปนะ เพราะเราต้องรีบเก็บของเราก็รีบไปอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตนะ เก็บยา ตรงนี้ทางขวามี กระสุน ไอ้เกรดสูง มันยังอยู่นะครับผมมั่นใจเฮ้ย ไม่ต้องสนใจมันครับไปเลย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  ตรงนี้มีคนหนึ่ง จากงาน โอเคครับล่วงยิงแค่ล่วงก็พอเพราะเราจะหนีแล้วครับ ผมจะยิงแค่ให้มันล้มพอ โอเคไปได้ครับ จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ เฮ้ยตรงนี้อีกตัวนึง ไปเลยเข้าโอเคได้อยู่ได้อยู่ปิดประตูสวยงาม โฮ้ โฮ้โฮ้โฮ้ จิวบอก จิว วาเลนไทน์เหรอ ชื่อจิวอะไรนะผมก็ลืมนะ อันนี้มันต้องเปิดนะครับ ขออนุญาตนะครับตรวจสอบ โอ้โหเม็ดเพชรไม่เด็กมีอีกอันหนึ่งแล้วเพชรนี่ไงมีอีกปะ ขออนุญาต save ก่อนครับเพื่อความชัวร์ ผมไม่รู้เราต้องเจออะไรอีกอะผมไม่อยาก จะแบบว่ามานั่ง โหลด save ใหม่ไกลอะ เปิด เป็นระเบิดโอ้โหดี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  เก็บ อันนี้ โอ้โห พานท้ายลูกซองก็ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่ดู ได้อยู่นะครับได้อยู่ เป็นพานท้ายลูกซองขออนุญาตใส่ครับ ดูดิตรวจสอบดูแล้วพานท้าย รวม โอ้ โอ้โหนี่ ดูดีขึ้นเยอะ ขออนุญาต คราฟกระสุน รวบรวม ตรวจสอบ รวบรวมครับ โอเค อันนี้ตรวจสอบ เปิดของดี เปิดของดีเอาเป็นปอกครับปอกปืนปอกปืน โอเคปอกปืนพก ใส่ โอ้โหเปลืองช่องสุดๆเลยอะ โคตรจะเปลืองช่องเลยผมว่าผมจะเก็บของที่ไม่จำเป็นอะอย่างพวกกระสุนอะไรพวกนี้ จะเว้นกระสุนปืนพกครับมันสำคัญมาก อันนี้เราจะเก็บไว้จะเก็บกระสุนพวกนี้ส่วนปืนนี่ก็เก็บไว้ครับเนี่ยเอาไว้ยามจำเป็น เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวกดโอเค เก็บ แล้วเราก็ นี่โอ้โห30นัด33นัด ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ โอเค เรียงช่องกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว นี่ เปิด ใช้ มีของกระสุนปืนลูกซองก็ดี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  ได้เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยยังดีนะครับผมว่า เพราะว่าลูกซองมันก็แรงแล้วเนาะ ยิงที one shot one kill อะไรเงี้ย แรง
Nice job, Super Cop.
เก่งมากคุณยอดตำรวจ
I'm impressed.
We back in business?
ผมประทับใจนะใช้งานได้แล้วใช่ไหม
Yeah, mostly.
ใช่เกือบแล้วแต่ต้องรอซ่อมบำรุงให้เสร็จอีกสัก
But we need 30 to 40 minutes to finish maintenance.
30-40 นาที
Nikolai,
นิโคลาย
how are we doing?
เป็นไงบ้าง
The town's crawling with those freaks.
ตัวประหลาดเต็มเมืองไปหมด ไม่มี ทางที่เราจะฝ่าพวกมันออกจากเมืองได้เลย
No chance of fighting our way out of the city. Why is she here?
ทำไมเธออยู่ที่นี่ได้
She's helping get the trains running again.
เธอช่วย ทำให้รถไฟกลับมาแล่นได้
Bad time to start carrying dead weight.
นี่ไม่ใช่เวลาที่จะหาภาระนะ
She's unreliable.
เธอเชื่อไม่ได้
Can't pull the trigger when it counts.
ไม่กล้าลั่นไกในเวลาที่จำเป็นเฮ้ยใจเย็นๆนะ
Hey, take it easy.
She'll get you killed.
เธอจะทำให้นายตาย
Sorry about that.
ขอโทษทีนะ ทุกคนกำลังหงุดหงิดกันนิดหน่อยน่ะ
Everyone's a little worked up.
เฮ้ย โอ้โห
Oh, come on.
โอ้ย ไม่นะเอาอีกแล้วเหรอ
Not again.
ไปกันไปกัน
It's me he's after.
มันจะตามล่าฉัน
Hey.
I'll buy you some time.
ฉันจะยื้อเวลาให้โอ้โหเฮ้ย
Hey, wait! Wait, Jill!
เดี๋ยวก่อนสิจิว
No!
ให้ตายสิวะ
Damn it!
Come on, you creepy ass stalker.
โอ้โห เข้ามาเลยไอ้ stalker สุดหลอน
You want stars? I'll give you stars.
อยากได้ star เหรอ เดี๋ยวฉันจัดให้ โอ้ย มันตามรอยมาก ผมว่าผมมีวิธีครับ ยื้อเวลา ติดไฟช็อต เข้าไปนี่ ผมยื้อเวลาได้ พอยื้อเวลาได้ พอยื้อเวลาได้ เพราะฉะนั้น ผมว่าวิธีนั้นเป็นวิธีที่ยื้อเวลาที่ดีที่สุด ผมรู้มันต้องมาหาผมทางนี้ นี่ตรงนี้มีถังระเบิดครับนี่ เดี๋ยวผมจะยิงถังระเบิด เอาอุ้มเลย ตันนานหน่อย เวรกรรม
Now's my chance.
โอกาสได้แล้ว ได้โอกาสแล้ว โอเค ไปกันเลยครับ ไปเลยไปเลยไปเลยด่วนด่วนด่วนจีไม่มีอะไรจับขาใช่ไหม โอเค ไม่มี โหแต่ปกติมันต้องมีนะ เฮ้ย เพื่อความมัน สุดยอด ไปกันเลยครับ คุณยอดทหาร คุณยอดตำรวจ เรามันคือยอดตำรวจครับ ไม่ใช่ยอดทหาร มา ปิด เอื้อ อย่า อย่า โอ้ สุดยอด
Carlos, do you copy?
คาร์ลอสได้ยินไหม คาร์ลอส
Carlos!
บ้าจริง
Ugh, shit.
โอเค
Oh, I need to find another way out.
ต้องหาทางอื่นออกแล้ว เราติดต่อคาร์ลอสไม่ได้ โอเคเก็บหมด ตรงนี้เป็นแผนที่ สวยงามแผนที่ท่อระบายน้ำ
A map of the area.
แผนที่บริเวณนี้ยอดเยี่ยม ผมขออนุญาตเก็บของนะครับนี่เนี่ย แล้วก็ อันนี้โอ้เก็บไปแล้วก็เก็บไปเลยไม่จำเป็นอ่ะ ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เหลือช่องไว้3ช่องเนาะ อันนี้เหรอ โอเคครับเซฟ ออกเดินทางได้3 2 1ไปปลือปลืออุ้ยในห้องในนี้ห้องในนี้ ว่าแต่เราจะเข้าไปยังไงอะ เฮ้ยโหกระสุน แม่อย่าเดินผ่านซีซีซัว โหได้ยินเสียงไหมครับอะไรน่ะ เสียงอะไรอะตัวอะไรไปเนี่ย อัน นี้
Door won't budge. Looks like it needs a power source.
เราได้รับรายงานว่าเจ้าที่ที่ไม่รับอนุญาตเข้ามาในการบริเวณควบคุมต่างๆของหน่วยงานดังนั้นเราจะเปลี่ยนการล็อกกลไกเก่าและนำมาตรการความปลอดภัยแบบใหม่มาใช้การใช้ล็อกไฟฟ้านี้ใหม่ได้จะต้องแพ็คแบตเตอรี่ที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษซึ่งจะแจกจ่ายให้กับพนักงานทุกคนโปรดเก็บแบตเตอรี่ส่วนตัวไว้ใกล้ตัวตลอดเวลาเมื่อคุณอยู่ในหน่วยงาน แพ็คแบตเตอรี่เหรอ แพ็คแบตเตอรี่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  ไปกันเลยครับ อย่า
Oh, God.
ให้ตายสิวะ
I'm definitely burning these clothes.
ฉันต้องหาชุดนี้ไปฝาก <laughs> เน่าแล้วมั้ง ชุดเน่าขวาร้ายซ้ายดี ขวาโอ้โหขวาดูน่ากลัวไงไม่รู้อะผมขอไปซ้ายก่อนแล้วกันครับโอ้ทางซ้ายอาจจะดูปลอดภัยกว่า เฮ้ยตกใจตกใจ เฮ้ยโอ้โห บ้าเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เอ้ย มาดิ เฮ้ย ยิงไม่เข้า เฮ้ยกระสุนหมด reload reload ดิ reload ดิ มาดิมา อีกทีนึง เป็นไงเป็นไงเป็นไง
What the fuck was that?
มันตัวอะไรวะเนี่ยใช่ตัวอะไรกูอยากรู้เหมือนกัน เราเองก็อยากรู้ไม่ใช่เธอเองก็อยากรู้นะเราเองก็อยากรู้เหมือนกันมันตัวอะไรไม่รู้ ไปกันครับขึ้นไปขึ้นไป อันนี้เป็นห้องอะไรไม่รู้เฮ้ยห้อง save อีกห้องหนึ่ง กระสุนระเบิดบีเหรอระเบิดบีเหรอ มันหลายอย่างจังเลยอะกระสุนอะไรเยอะแยะไปหมดโอ้จะพกไงช่องกระเป๋าไปแค่นี้4 มีนา ปล่อยแกมมาออกมาจากแทงเป็นครั้งแรกเคลื่อนไหวเชื่องช้าศักยภาพในการต่อสู้ต่ำ18 เมษายนทดลองเพิ่มฮอร์โมนและยาการปรับปรุงจุดเดียวทำให้ผลลัพธ์ในแง่บวกโดยมีศักยภาพในการต่อสู้เพิ่มมากขึ้นตอนนี้ตัวอย่างการเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว และ กลืนเหยื่อทั้งตัว30 มิถุนา อัมเบร่าเปิด ล่าสุดปิดศูนย์วิจัยแกมมาอย่างเป็นทางการแล้วแอบนำตัวอย่างบางส่วนที่มีศักยภาพสูง เป็นพิเศษมาจากแลบก่อนถูกทำลายดร.โลแกนมุ่งมั่นพัฒนาแกมมาอย่างเต็มที่ 14 สิงหา2 สัปดาห์เราจะย้ายมาไว้ท่อระบายน้ำอุณหภูมิเพิ่มขึ้นทำให้คุณภาพน้ำลดลงแต่ด้วยตัวอย่างดูปกติเหมือน ไม่เหมือนที่กังวล แกมมาเรียนรู้ผังท่อระบายน้ำอย่างรวดเร็วหลังสำรวจใต้ของแรคคูนซิตี้ได้2 วันตัวอย่างทั้งหมดคุ้นเคยและอยู่เป็นมิตรกับเรา โอ้โห1 กันยา เราโชคดีที่ได้พื้นที่นี้มาจากการติดสินบนของหัวหน้าการประปาแต่ที่นี่เริ่มจะคับแคบเพราะแกมมายังโตไม่หยุดเราควรเริ่มพิจารณาสถานที่อื่น9 กันยาเจ้าหน้าที่ได้รับหน้าที่บำบัดน้ำหาห้องทดลองเจอแต่แกมมากำจัดเขาได้อย่างรวดเร็วสิ่งนี้พิสูจน์ว่ามันอยู่รอดได้ในการใช้งานจริงฉันติดต่อกับเอเวล่าสาขายุโรปในวันพรุ่งนี้บางทีโครงการนี้อาจกลายเป็นจริง โอ้โหพวกนี้พัฒนาไอตัวเมื่อกี้นี้ใบเสร็จ ร้านปืนเคนโด ขอบคุณที่ซื้อเครื่องยิงกระสุนระเบิดเราได้ทำการดัดแปลงอาวุธพิเศษนี้เพื่อทำให้มันสามารถรองรับลูกกระสุนได้หลายชนิดแต่เพื่อสมรรถนะสูงสุดโปรดเลือกกระสุนที่เหมาะกับสถานการณ์อย่างที่เราคุยกันแล้วตอนนี้นี่คืออาวุธรุ่นปรับปรุงใหม่และคุณยังต้องหมุนรังเพลิงแล้วเองระหว่างการยิง เขียนด้วยลายมือกับด้านเหรอกระสุนระเบิดระเบิด A2 กระสุนเพลิง B B บวก A อ๋อกระสุนกด B B2 โอเค จะต้องรับมือแกมมา กระสุนระเบิดประดิษฐ์ทันทีไม่ได้ไม่คุ้ม อ๋อต้องใช้กระสุนเพลิงครับ A บวก B เนาะ เก็บไม่ได้คลังเต็ม ขออนุญาตครับ เก็บ แล้วก็เก็บ โอเคครับ โอเคครับถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ